สวัสดีครับ paluck tidgame นะครับ วันนี้จะมารีวิวตัวละครอาเธอร์จากเกม Rogue life ครับผม อาเธอร์เป็นตัวละครธาตุพระอาทิตย์ธาตุแสงนั่นแหละ ที่ได้มาแต่ต้นเกมครับ เหมาะมากกับการลงด่านบอสหรือด่านตะลุยด่านทั่วไป เพราะว่าอาเธอร์มี skill หนึ่งชื่อว่าโล่แห่งสนามรบครับ passive อันนี้แหละ มันจะสร้างโล่กันกระสุนหนึ่งครั้งเมื่อเริ่มสู้กับบอส ดังนั้นทำให้ทีมเราเนี่ย จากปกติโดนสามครั้งอดสามดาวถูกป่ะ มีโล่เนี้ยมันมีโอกาสที่โดนสี่ครั้งครับทำให้ support การสู้กับบอสมากขึ้นทำให้แบบ อยากได้สามดาวก็ทำได้ง่ายขึ้นนั่นเอง ส่วนท่าครับ ท่าทั่วของอาเธอร์เนี่ยเป็นท่าแบบค่อนข้างพื้นฐานมากเลย คือโจมตีปกติเป็นการทะลวง แล้วก็ท่าไม้ตายเป็นการทุบพื้นให้เกิดหินโผล่ขึ้นมาครับ ก็เป็น damage ทั่วไปเช่นกัน หรือกระทั่งปาโลก็เป็นท่า damage ปกติ ดังนั้นเนี่ย จึงเป็นตัวละครที่เรียกว่าพื้นฐานมาก แต่ตัวนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าไม่เหมาะกับการลง arena ครับ เพราะว่า arena เนี่ยมันอดเสียได้ passive ไป ถ้าเกิดจะเน้นแบบทรัพยากรมีน้อยจะปั้นตัวเพื่อ ไป arena เนี่ยอาจต้องข้ามอาเธอร์ไปก่อน ถ้าเกิดทรัพยากรเยอะพอก็ปั้นปั้นด้วยก็ได้ แต่ถ้าเกิดอยากเน้นไป พี วี อี ลุยบอสเป็นหลักเลย ต้องอาเธอร์ครับเพราะโล่เนี่ยแจ่มมาก ส่วนอุปกรณ์สวมใส่ของอาเธอร์นั้นนะครับ ผมมีอยู่เดี๋ยวนะอ่ะ สำคัญจริงๆคือ ต้องเป็นเรื่องของ เพิ่มพลังป้องกันครับ เพราะว่าอาเธอร์เนี่ยจะโดน damage เยอะ เพราะว่าบางทีเจอบอสนะเนาะ แบบบางทีโดนทีสองทีปิวก็ไม่ใช่เรื่องถูกป่ะ ก็ต้องมีเพิ่มป้องกันบ้าง แล้วก็ มีโอกาสไม่ได้รับความเสียหายเนี่ยตามความน่าจะเป็น หกจุดหกเปอร์เซ็นต์ อันนี้จำเป็นนะแบบ เฮ้ย โดน damage ปุ้ง ปัดทิ้งอ่ะ ตัวอาเธอร์ไม่โดน damage นะ แต่ว่าเกมมันจะนับว่าโดนหนึ่งครั้ง ดังนั้นต้องระวังนะฮะ แต่ก็ช่วยได้เยอะในด่านบอสยากๆ อีกอันนึงคือนี่ฮะกำจัดกระสุนทั้งหมดในอัตรา หกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อันนี้สำคัญเพราะว่าเวลาที่เราเจอบอสทุกตัวมันสาดกระสุนมาเยอะๆเนี่ย กดไม้ตายปุ๊บ กระสุนหายหมดทีมเราก็ปลอดภัยนั่นเอง สุดท้ายครับผม อันนี้ก็มีไว้ก็ดีนะคือ เพิ่มปริมาณทองที่ได้รับ สิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไม่ได้รับความเสียหายในอัตราความน่าจะเป็นที่บอกเมื่อกี้ หกจุดสามเปอร์เซ็นต์ รวมกันก็ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม สิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย อันเนี้ยบรรทัดนี้เล็กนิดนึง ทองเนี่ยโอเคช่วยในการหาเงินเราเยอะก็ควรจะมีไปบ้าง นี่แหละครับ อาเธอร์ก็จะ costume เอ้ย ชุดเกราะประมาณนี้ ส่วนถามว่าปั้นไม่ใช้อะไร ใช้ลง พี วี อี เป็นหลักครับ ส่วนถ้าจะลง arena ได้ไหม ก็ได้ครับ เพราะว่ามันถึก แต่ว่า มันเสียดาย passive skill ไม่ได้ใช้ ดังนั้นก็ จบการรีวิวอาเธอร์เพียงเท่านี้ครับ สรุปอีกนิดนึงนะ ปั้นไม่ลง พี วี อี หรือลงตะลุยด่าน ส่วน arena ถ้าเกิดทรัพยากรเหลือค่อยกลับมาปั้นครับ ก็ขอจบการรีวิวอาเธอร์เพียงเท่านี้นะครับป๋าละขอลาไปก่อน สวัสดีครับผม